สวัสดีครับพบกับเฮียหนันสายตรงครับทีเด็ดบอลเต็งบอลเดี่ยว วิเคราะห์บอลครับประจำวันที่ 29 กันยายน 2568 ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับตอนนั้นก็พักไป 1 วันนะครับ ไว้อาลัยให้กับทางของแมนยูสักนิดหนึ่งโอเคครับเรื่องของครั้งนี้แล้วครับเชลซีครับกับ ไบรตันนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ วิเคราะห์การเชียร์พลาดนะครับสำหรับของทางเชลซีนะครับโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของสกอร์สูงครึ่งแรกครับกับสกอร์สูงทั้งเกมก็ถือว่า win ครับอย่างนี้ดีกว่าครับสำหรับใครที่ได้ดูและได้ตามกันด้วยนะครับสำหรับในกลุ่มก็ยังมีเพียบกับทีเด็ดเมืองนอกนะครับมากมายโอเคครับสำหรับวันนี้ครับก็มาเจอกันหน่อยครับกับอารัวก้าครับเปิดบ้านต้อนรับทางปอร์โต้ครับฟาดแข่งกันตอนเวลา 02:00 ครับจะเป็นอย่างไรครับในศึกนี้ ไปดูกันครับ เช่นเคยครับกับราคาเปิดและราคา ไหลนั่นเองครับราคาเปิดก็คือราคาเปิดล่วงหน้านะครับก่อนที่จะมีการแข่งขันนะครับทีมเหย้าหรือเจ้าบ้านครับ อย่างอารัวก้าครับก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 0.9 ครับ 0.9 นะครับ ส่วนราคาต่อรองตอนนี้ครับก็อยู่ที่ ลูกควบลูกครึ่งครับโดยประมาณนะครับแต่มาสำนักให้ลูกครึ่งเลยครับถือว่าโอ้โห แสดงว่าปอโต้ไม่ธรรมดามากๆครับแต่ดูครับกับราคานะครับสำหรับทางของ ปอโต้ครับก็ยังอยู่ที่ประมาณ 0.8 ครับแค่ราคาเปิดนะครับก็เทมาทางปอโต้อย่างเห็นได้ชัดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาไหลกันบ้างครับ ราคาไหลครับตอนนี้ก็ จากลูกควบลูกครึ่งครับก็มีเพิ่มครับมาสำนักเพิ่มเป็นลูกครึ่งเลยครับโอ้โห ไหลขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดนะครับกับบางสำนักนะครับส่วนทางทีมเหย้าหรือเจ้าบ้านก็อยู่ที่ประมาณ1ครับจากหลายสำนักนะครับส่วนทางทีมเยือนลดลงอย่างเห็นได้ชัดอยู่ 0.8 เหมือนเดิมครับ ราคาเปิดและราคาไหลครับก็ยังเทไปทางปอโต้อยู่ดีครับโอ้โหจะเป็นยังไงครับเราไปดูฟอร์มการเล่นของเขากันหน่อยครับ และนี่ก็คือฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมครับกับ17นัดหลังสุดที่เคยเจอกันในอดีตครับโอ้โหปอโต้ชนะ14ครับ โอ้อารัวก้าชนะได้แค่2เท่านั้นเองครับแต่นี่ครับที่น่าสนใจครับโอกาสสูง2ลูกทั้งเกมนี่มีถึง 88% เลยครับและโอกาสสูง3ลูกทั้งเกมมีโอกาสถึง 71% ครับและสูง4ลูกทั้งเกมมีโอกาส 53% ครับโอ้โหคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่ยิงกันกระจุยกระจายครับแบบไม่ง่วงไม่เหงานะครับซึ่งตอนนี้ในลีกของโปรตุเกสนะครับก็ทางปอร์โต้อยู่อันดับ2นะครับอันดับ2นะครับส่วนทางของ อารัวก้าอยู่อันดับ10ครับซึ่งห่างกันก็เกือบ8อันดับเลยนะครับจะเป็นยังไงไปดู ฟอร์มการเล่นในปัจจุบันของเขากันหน่อยครับ และนี่ก็คือฟอร์มการเล่นในปัจจุบันของเขาครับมาดูกันครับ อารัวก้าครับเมื่อกี้เป็นอดีตเนาะอารัวก้าครับก็5นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะ1แพ้2เสมอ1เสมอ2นะครับ แต่ดูปอโต้ครับเขียวปื๋อครับ5นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะรวดครับ5ครั้งครับ5รอบเลยนะครับทีมเหย้าหรือเจ้าบ้านครับก็ ของอารัวก้าครับก็ชนะ1เสมอ1แพ้1ครับแต่สภาพทีมเยือนของปอโต้ครับเขาเรียกว่า ตอนนี้ 100% นะครับ 100% เลย ต้องบอกเลยฟอร์มในบ้านของอาโลกานี้ไม่ดีครับขี้แตกขี้แตนนะครับ ส่วนปอร์โต้ก็ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเดาสกอร์นะครับ มีห่างกัน 3 ลูกแน่นอนนะ ถ้าเฮียหนันจะเดานะอาจจะ 0-3 ครับ หรือ 0-4 กันเลยทีเดียวครับ โอ้โห คือแบบ ปอร์โต้โหดจัดครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปอร์โต้ไปชนะทีมไหนกันบ้าง ล่าสุดครับนี่ครับปอร์โต้นะครับก็ ชนะซันบวกครับ ชนะริโอครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับกิวิเซนเต้ครับโอ้โหคือแบบโหดโคตรโหดเลยในสภาพของการทีมเยือนนะครับ ส่วนของอโลกาครับก็ แพ้กันยาวๆครับมีเสมอมีชนะอยู่นิดเดียวนะครับต้องบอกกันอย่างนี้ว่าโอ้โหแค่ดูแล้วก็เห็นแล้วว่าโอกาสที่ปอร์โต้เนี่ย จะมีโอกาสทำประตูเนี่ยมีถึง 126% เลยนะครับที่น่าสนใจมากๆโอเคครับเราดูราคาหน้างานกันหน่อยครับ และนี่ก็คือราคาหน้างานครับแล้วก็ใครที่สนใจครับอย่าลืมครับแอดมาได้นะครับแอดมารับทีเด็ดฟรีๆครับทีเด็ดเพิ่มเติมแบบไม่ยั้งนะครับทีเด็ดเมืองนอกเพียบๆนะครับแอดมาที่ JJ78 ครับง่ายๆนิดเดียว JJ78 ครับย้ำอีกครั้งครับก็แอดมาได้เลยพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกก่อนว่าเฮียหนันก็เป็นคนที่ไม่ค่อยวิเคราะห์เยอะนะครับวิเคราะห์น้อยๆให้เห็นว่าแต่ละคู่ที่เฮียหนันได้ให้ไปในกลุ่มมันจะต้องใช้เวลาขนาดไหนนะครับฉะนั้นก็ตามนี้นะครับแต่บางวันนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปทุกวันนะครับก็จะเห็นว่าเฮ้ยวันนี้อาจจะโอ้โหไม่เข้านี่ครับต้องดูทุกวันนะครับต้องเป็นสถิติค่อนข้างจะยาวนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบการวิเคราะห์แบบนี้ แน่นอนครับปอโต้ต่อครับลูกควบลูกครึ่งครับมาที่ปอโต้ครับราคาสุดยอดครับแล้วก็ทางของครึ่งลูกนะครับราคากับถูกไหลไปทางอโลกาซึ่งคิดว่าไม่น่าจะยิงถึงครับแต่เฮียหนันดูจากฟอร์มการเล่นตอนนี้แล้วก็ราคาที่ถูกเทไปทางปอโต้เกือบจะหมดถ้ารถแห่ไม่คว่ำนะครับสภาพแบบนี้นะครับไปปอโต้ครับมีเกิน2เม็ดแน่นอนครับในการที่จะชนะของอาโลกานะครับแล้วก็ถ้าให้มั่นใจหน่อยก็ตัวนี้ครับ จัดไปเน้นๆนะครับ น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับใครที่ชอบก็ เลือกเชียร์กันได้นะครับตามนี้ใครที่สนใจอยากให้เฮียหนันให้ทีเด็ดคู่ไหนครับคอมเมนต์ได้นะครับหรืออย่าลืมถ้าใครที่คอมเมนต์นะครับเราจะมีจับฉลากทุกเดือนนะครับเพียงแค่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันง่ายๆครับกดไลค์กดหัวใจก็ได้ โอเคครับสำหรับวันนี้เฮียหนันลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้นอนก็รีบนอนซะนะคุณหนูๆสวัสดีครับ
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I.